สุ่มเจอทีมดีมันไม่ได้ครับผมนะถ้าจะสุ่มเจอทีมดีก็น่าจะต้องถ้าในมุมผมนะ ต้องเล่นช่วงประมาณดึกๆครับเพราะว่าคนที่เขาแบบมีฝีมืออะไรอย่างเงี้ยก็คงจะว่างเล่นกันเยอะหาห้องกันเยอะ แล้วก็ถึงเจอทีมดีนะครับเราก็จะเจอฆาตกรดีด้วยก็คือฆาตกรเล่นเป็นนะฮะ ก็ ผลสรุปก็คือชิบหายอยู่ดีนะฮะ <laughs> สรุปก็คือเล่นๆไปเถอะครับผมนะเพื่อนถ่วงเราก็เล่นเต็มที่ของเราอะเล่นทำให้ได้เยอะที่สุดโอ้ยเพื่อนเราลอยได้ ทำไมมันลอยได้วะ ทีมดีต้องมีพี่ดิวฮะไม่มีหรอกฮะ เมื่อกี้มันยังลอยอยู่เลยไม่ใช่เหรอ ตัวอะไรวะ ไม่ใช่ลินมั้ง น่าจะเป็น The Sister ครับผม M16 ป่ะเนี่ยไม่เอานะ เป็น The Sister ครับผมฆาตกรหน้ารอที่สุดในเกม ผีลินฮะใจเย็นก่อนทีมที่ดีต้องมี KOKO ฮะไอ้นั่นมันฆาตกรฮะ พี่ดิวต้องเป็นตัวล่อไอ้ killer ฮะผมไม่ได้ล่อครับผมเดินอยู่ผมอยู่เฉยๆมันยังมาหาผมเลย killer อะไม่อยากจะมั่วไม่อยากจะพูด เดาเอาฮะครับผม The Sister The Sister
I think you did a pretty good job so far.
The Job โซฟาอะไรเรา ฮิตโซฟาดีกว่าฆาตกรเนี่ย ชื่อในเกมของดิวคิงแมนส์นะครับชื่อคุณนะฮะคุณนะฮะ ไม่ใช่รินครับใช่แล้วครับไม่ใช่รินอยู่แล้วฮะ มึงปั่นยังไงของมึงเนี่ย ตาที่ดีต้องไม่มีรินใช่ไหมครับถูกต้องฮะ ใครมีมุกจีบสาวบ้างแชทนี้เงียบมากฮะใจเย็นก่อน ผมเจอคนมีไฟฉายผีด้วยฮะไฟฉายผีซะด้วย ไฟฉายผีส่องแล้วเป็นไงฮะส่องแล้วกลายเป็นผีแล้วฮะหรือยังไงฮะ ปั่นยับยับปั่นยับยับผมบอกเลยปั่นยับยับ M16 ติด speed สักตาไหมฮะใจเย็นก่อนนะฮะผมขี้เกียจเจอมาแล้วนะฮะ ผมงงกับเรนตาเมื่อกี้จัดเลยให้มัน จัดให้ผมกับเคโอโกฮิลกันแล้วมันก็ตีเสียเวลาจัดกว่าจะแขวน ดีนะผมตายก่อน เพื่อนเราล่วงไปแล้วฮะ ของพี่ global หรือเอเชียครับไม่ต้อง global อยู่แล้วฮะของเซิร์ฟนอกฮะเซิร์ฟนอก ลินก็แค่ผู้หญิงผมยาวคนหนึ่งฮะน้องบันนี่เกมฮะงั้นก็ลองไปเจอเขาที่เป็น pro player ดูฮะที่จุติ3ตาที่แล้วฮะลองไปเจอดูฮะว่าได้เล่นหรือเปล่าฮะ แล้วจะบอกว่าไม่ใช่แค่ผู้หญิงผมยาวแล้วฮะ
2,000 years later.
มาแล้วไดซิเตอร์มาแล้ว เรียบ ไปก่อนไปก่อนไปก่อน ไม่บอดสักทีวะ วูเสียงตีมันอะ ฆาตกรไม้ตียุงเกมมิ่ง <laughs> ขำอะไรวะ จะมาสู้กับคนมีฮาคิสังเกตเหรอวะผมหลบได้ทุกมีดนะไม่อยากจะโม้ แต่ตอนนี้ผมหิวเป็ดพะโล้ อะไรวะ มันน่าจะควักมีดมาเต็มดูจากทรงแล้ว โดนไปดิโดนไปดิ เหลือ2เครื่องครับคุณผู้ชม มันเอา add-on ของดีมาด้วยนะครับฆาตกรคนนี้นะ เดี๋ยวนี้เดอะทวิสเตอร์เขาชอบเอา add-on นี้กันมาตึมเลย เขากำลังคิดอยู่เหรอกุญแจเขียวก็ว่าไม่เห็นมีคนเอาผมหยิบเองกุญแจเขียวนะ อย่าเลยมุกจีบสาวเอาไปจีบยังไงเขาก็ไม่เอาพี่ดิวหรอกเดี๋ยวมันมาเกี่ยวอะไรกับกูเนี่ย เขียนว่าจะเอาปืนมายิง stun ฆาตกรแทนไฟฉายนะก็ความคิดดีนะฮะน้องโซโย ผมขอสัก RPG ใน map ที่เจอลินนะฮะจะยิงให้มันระเบิดเลย ลินไม่ใช่คนนะฮะมันเป็นผีไงฮะ มึงไม่ปั่นไฟก่อนหรอโอ้โห ล้มอย่างเดียวเลย แล้วจิตใจมันจะไม่ไปช่วยใครเลยหรอโอ้กูช่วยคนเดียวทั้งเกมฮะ เฮ้ย ไม่ต้องย่อกูรู้แล้วโอ้ยทั้งฮิวทั้งปั่นทั้งทำอะไรหมดเลยไอ้พวกนี้ ผีเมายากันยุงใช่ไหมไอลินยาโมกะ ถ้าลินไม่ตายลินก็แค่เด็กสาววัยรุ่นธรรมดาที่นิสัยดีฮะหรือเปล่า ถ้าผมมีฮาคิสังเกตไปแล้วคุณก็จะทำอะไรผมไม่ได้นะครับ The Sister เติมมีดไปก็ไร้ประโยชน์ พี่ดิวแบกทีมฮะเป็นทุกอย่างให้ทีมแล้วแต่ทีมไม่เคยเป็นอะไรกับฉันเลยนะฮะ คือถ้ามันเปิดประตูได้มันออกไปรอผมมาดูจากทรงละ ตั้งชื่อทีมให้ล้มไม่พักเลยฮะแล้วก็มาย่อยผมฮิวด้วยนะฮะ ฮิวไปเสร็จก็ไม่ไปช่วยเพื่อนมึงวิ่งไปไหนต่อก็ไม่รู้ไปหาฆาตกรมันหิวจุกไปไหนไม่รู้เพื่อนเราเนี่ยไอหัวม่วงๆกันอะ หัวม่วงเดี๋ยวมันก็ได้ล่วงนะฮะเล่นแบบนี้ ล่วงในชีวิตจริงด้วยฮะไม่ได้ล่วงในเกมอย่างเดียวจะใส่หน้ามันเนี่ยมันอยากจู๊นะเก่งจังเลยโอ้เก่งจังเลยมึงไม่ปั่นไฟเลย วงไม่ปั่นไฟเลย จู๊กอย่างเดียวรอล้มไม้เก่งจังเลยรอล้มไม้ฆาตกร กูเห็นมึงล้มหลายรอบแล้วมึงยังไปจู๊กอีกเนี่ยไอ้ห่านี่หิวแสงละ โอ้โห ไม่ทำอะไรก็ไปปั่นไฟดิรอบนี้ถ้ามึงล้มกูไม่ไปช่วยแล้วนายหัวม่วงมึงล่วงไปเลย ลาก่อน มึงตายไปเลยไอ้หัวม่วงเป็นไงล่วงอะมึงหิวแสงอะ จู๊กเก่งมากมั้งอะผมบอกแค่นี้แหละ ดูดิมันจะมีคนไปช่วยมันไหม มึงไปมาให้ทั้งหมดแบบเลยเพื่อนมันจะเอาที่ไหนเล่นเนี่ย วิ่งเล่นอนุบาลหมีน้อยกับย่าหรือยังไง โอ้ยกระตุกกระตุก มึงไม่ต้องแอบกูพาฆาตกรมาแล้ว ถอยไป เอากันประตูอีกละโอ้กูไม่ได้ออกอีกละ เสียงดังฟันชัด ปูนแท้ๆ อุ้ย <laughs> วิ่งเข้าผิดล็อก <laughs> เกือบเท่แล้วกระโดดหน้าต่างดันวิ่งติดผนังนี่กูอายสามชาติเลยเนี่ยโอ้โหเมื่อกี้ก็ว่าให้มันกระโดดไม่ไปวะ ผมเล่นช่วงดึกก็เกมไวนะครับหมายถึงล้มไวนะฮะเอา โอ้คิวโก้ พี่ดิวกับลินคือคู่จิ้นที่ดีครับไม่ใช่แล้วฮะ พี่ดิวแบกทีมฮะตอนนี้ฆาตกรแบกผม ชื่อทีมลมไม่พักไฟไม่ปั่นออกไม่ได้นะฮะถ้าออกได้มันออกไปเลยพวกเรา ปีนต้นไม้ออกได้ไหมครับน่าจะดีนะฮะถ้าปีนได้ พี่เอาเดี๋ยวไปล่าลินหน่อยนะฮะ ใจเย็นพี่ลินนะฮะไม่ใช่ผมฮะ มันจะมีใครมาช่วยไหมโอ้ไอ้นู่นโอ้ออกประตูเชื่อผมไหมมันออกแล้วเชื่อผมป่ะ เชื่อผมป่ะคุณผู้ชมมันออกไอ้คนที่เปิดประตูนู้นน่ะมันออกเลยเชื่อผมป่ะมันไม่มาช่วยเพื่อนหรอกดูจากทรงละ มาไหม นั่น มึงมานี่มึงมานี่ เร็วๆ เอามึงก็ช่วยดิจ้าโดมึงแค่โอบอกมาเองโอ้ยมึงอะ มึงใจเย็นหน่อยดาไว้มึงใจเย็นมีบอลรถไทม์นะมันมาก็ไม่ต้องห่วงวิ่งเฮ้ย ไม่ได้ว่ะอุ้ยออกคนสุดท้ายออกได้สวยสวยนู้นมันออกไม่ได้ไปไปออกได้ละ มึงวิ่งอะโซเซโซเซเมากาวะเนี่ยอะไรยังมาหิวหน้าแมปไม่เอาอะเดี๋ยวซ้ำรอยฮะออกดีกว่า <laughs> ออกดีกว่า มึงไม่ต้องงงออกมา งงอะไร เออ